นี่พี่ไม้เฮ้ยทำสวนอีกแล้วเหรอเนี่ยมาทีไรก็เห็นแต่พี่ทำสวนนะ
ก็พี่ว่างๆอ่ะพี่ชอบทำตองเข้าไปนั่งในบ้านเถอะข้างนอกอากาศมันร้อนอ่ะ ไปแม่เขาก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
นี่พี่ไม้ถ้าพี่ได้ลูกชายเนี่ยเฮ้ยงานหนักๆอย่างนี้พี่ไม่ต้องทำแล้ว
เรื่องแบบเนี้ยก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมมันเถอะตอง
โอ้ยพี่ไม้นี่ตองจะบอกให้นะเรื่องแบบเนี้ยมันจัดการกันได้ นี่ ยาเนี่ยตองไปหามาให้พี่ไม้โดยเฉพาะเลยนะ
ยาอะไรอะตอง
เอาพี่ไม้พี่รู้จักบ้านลุงป้อมตรงหัวหมู่บ้านนะไหมล่ะ นั่นน่ะเขามีลูกสะใภ้นะอุ้ยลูกสะใภ้เขากินยานี้ไปอ่ะได้ลูกชายมา3 คนเนี่ย
ตองแต่พี่ไม่ได้ป่วยพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีตองจะให้พี่กินยาพวกนี้ทำไมตองเข้าบ้านไปเถอะพี่จะได้ทำสวนต่อ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ไม้มันไม่ได้มีแค่ตองนะที่คิดแบบเนี้ย แม่กับพี่น็อตอะเขาก็คิดเหมือนกันตองไปคุยกับแม่กับพี่น็อตมาแล้วนะเขาก็เห็นด้วย พี่ไม้พี่ลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ชีวิตมันจะไปมีค่าอะไรใช่ไหมล่ะ หรือว่าพี่อยากจะให้พี่ชายตองไม่มีทายาทล่ะฮะ
เฮ้ย มาเดี๋ยวพี่กินเอง พอใจแล้วใช่ไหมอ่ะ อ่ะ
งั้นตองเข้าไปนั่งกับแม่ในบ้านนะ
อืม
ตองไปคุยกับแม่กับพี่น็อตมาแล้วนะเขาก็เห็นด้วย
นี่ พี่น็อตกับแม่เขาเห็นด้วยจริงๆเหรอเนี่ย
แม่ ตองมีเรื่องจะบอกแม่ด้วย วันนี้ตองทำผลงานครั้งใหญ่ให้ครอบครัวเราเลยนะ
ผลงานอะไรของแกล่ะ
คราวเนี้ยแม่ต้องขอบคุณตองเลยนะ ก็ตองอ่ะไปหายามาอันนึงยาที่มันช่วยพี่หมายคลอดลูกชายได้อะสิแม่แล้วพี่หมายก็กินไปแล้วด้วยเฮ้ยหลังจากเนี้ยแม่เตรียมได้เลยนะเตรียมรับหลานชายให้ครอบครัวเราได้เลย
ตองยามันก็คือยา ยามันมีพิษนะแกไม่รู้เลยหรือไงแล้วแกให้มายกินยาแบบนี้ได้ยังไงไม่ใช่ว่าบ้านเราไม่มีหลานถึงขั้นอยู่ไม่ได้นะ
โอ้ยแม่แม่อย่าปากแข็งไปเลยนะตองก็รู้นะว่าแม่ก็อยากให้พี่หมายมีหลานชายครอบครัวเราเหมือนกัน แล้วอีกอย่างยาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีพิษอะไรแม่มันปลอดภัย และถ้าเรื่องนี้มันสำเร็จเนี่ย แม่ ตองรู้นะว่าบ้านเราอ่ะก็เพิ่งขายผักได้ไม่ใช่หรอ งั้น แม่ก็เอาเงินมาให้ตองยืมก่อนสิ
อ๋อนี่แกจะมาเอาเงินนั่นเอง เอ้ย
ฮัลโหลพี่นิดตอนนี้ไม้ปวดท้องหนักเลยพี่อยู่ที่สวนอะตอนนี้กำลังจะพาไปโรงพยาบาลพี่นิด
ฮะมายปวดท้องเหรอ เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ปวดท้องเหรอ เป็นไรวะ โอ้ย ยาแค่นั้นนะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นเพราะยาฉันนี่ โอ๊ย
โอ๊ย พี่ไม้
พี่ไมค์เป็นไงบ้างอะแล้วนี่หมอบอกว่าไงบ้าง
ดีนะหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรแค่อาหารเป็นพิษพักสัก2 วันก็จะหาย ตองฉันไม่รู้จะจัดการกับแกยังไงดี
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ มายนอนพักเดี๋ยวก็หายแล้วล่ะค่ะอย่าว่าน้องเลยค่ะ
เห็นไหมแม่พี่ไมค์ก็บอกอยู่ว่าไม่เป็นไรอะ แล้วแบบเนี้ยจะให้เงินตองได้ยังเนี่ย
เงินอะไรของแก แกต้องเป็นคนออกค่ารักษาพยาบาลให้ใหม่ด้วยซ้ำ
ฮะ โอ๊ยแม่ตองนึกขึ้นได้อะพอดีมีธุระไปก่อนนะ
ป้าลูกไม้เข้าบ้านไปพักผ่อนกันก่อนเถอะ
ค่ะแม่
ค่อยๆนะลูก ค่อยๆเดิน ไม้ค่อยๆเดินนะลูก
ค่ะ
ค่อยๆนะลูก
โอ๊ย ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ ไม้หมดแรงมากเลยอะค่ะ
ไม้นอนพักก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ลงไปทำโจ๊กให้ไม้กินนะ
ขอบคุณค่ะแม่
ใส่น้ำปลาสักหน่อย อร่อยแล้ว นี่เสร็จแล้วไปให้มาดีกว่า เอ้าไม้ตื่นแล้วเหรอลูก มาลุกขึ้นมากินโจ๊กก่อนนะลูกนะ
ค่ะแม่
อ่ะนี่ลูกโจ๊ก เป็นไง อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะแม่
เด็กโง่เอ้ย คนอื่นเขาให้กินยา ที่หลังก็อย่ากินง่ายแบบนี้นะลูก
ก็ มายไม่อยากทำให้แม่ผิดหวังนี่คะ แม่กับพี่น็อตอยากมีหลานชายไม่ใช่หรือไงคะ
ไม่แม่ไม่เคยให้ความสำคัญลูกชายมากกว่าลูกสาวเลยนะ แค่มายมีหลานสาวที่น่ารักให้แม่เนี่ย แม่ก็พอใจแล้วนะลูก
แต่ว่า ตองบอกว่าแม่กับพี่น็อตคิดแบบนั้นไม่ใช่หรือไงคะ
ตองมันพูดแบบนั้นมายก็เชื่อตองมันด้วยเหรอลูก แม่กับน็อตอะไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ
ใช่ไมค์ พี่ไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยนะ แค่มายมีลูกสาวที่น่ารักให้พี่อะแบบนี้มันก็ดีแล้ว ตอนนั้นนะที่มายคลอดอะมายเกือบตายเลยนะ พี่ไม่อยากให้มายต้องมาเสี่ยงแบบนี้อีกแล้วอะ
ได้ยินแล้วนะมายในบ้านเนี้ย ลูกสาวกับลูกชายอ่ะ แม่ก็รักเท่าเทียมกันหมด ไม่มีการแบ่งแยกอะไรทั้งนั้น มายกินโจ๊กสิลูก เดี๋ยวโจ๊กมันจะเย็นหมดก่อน
ค่ะแม่ การได้เจอครอบครัวสามีที่เข้าอกเข้าใจ มันดีเสียยิ่งกว่าถูกรางวัลใหญ่ซะอีก